สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ ปานวาด ศรีวิรุฒค่ะ อายุ 18 ปีค่ะ กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เป็นตัวแทน Campus Star ภาคกลางค่ะ ปกติแล้วพิมเป็นคนที่แบบจริงจังบ้างบางครั้งก็เล่นก็คือเล่นไปเลย ถ้าจะไม่เอาอะไรก็คือไม่เอาไปเลย แบบพูดไม่รู้เรื่องบ้าง หน้าเหวี่ยงใช่ไหมคะ พิมอาจจะเป็นคนชอบทำหน้าแบบหน้านิ่งๆเฉยๆอะแต่จริงๆไม่ได้มีอะไรนะ แค่แบบทำหน้าปกติเฉยๆ ที่เคยเรียนไวโอลินนะคะ เพราะว่าตามเพื่อนค่ะ ตอนประถมเพื่อนชวนไปเรียนพิเศษตอนเย็น โอเค ไปเรียนบ้าง ใช่เพราะอยากกลับบ้านเย็นๆ อยากอยู่กับเพื่อนนานๆค่ะ ตอนเด็กก็รู้สึกว่าอยากเป็นเชฟ อยากทำอาหาร อยากเป็นเบเกอรี่อะไรเงี้ยแล้วพอขึ้นมัธยมมาก็อยากเป็นแอร์เพราะรู้สึกว่าแบบเราได้เที่ยวเราได้แบบไปไหนอะไรเงี้ย ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้อยากเป็นนักบินค่ะ <laughs> ก็ลองไปสอบ AFS ไปอิตาลีค่ะ ก็ติดตัวจริงก็คือจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไป เพราะว่าโดนเรื่องโครงการไปเรื่อยๆ ก็เลยยกเลิกไปดีกว่า มันนานเนาะ มันเลื่อนไปหลายๆ ปีอะไรเงี้ยค่ะ Ciao, sono Pim, ho 18 anni, adesso sono studentessa dell'Università Bangkok ค่ะ
เขาเป็นคนละเอียดค่ะทานอาหารจะจู้จี้จุกจิกหน่อยเพราะนั้นใครทำไม่ถูกใจทำเองอย่างคุกกี้อย่างเค้กเขาทำได้ดีมาก
เรียกว่ามีรสมือที่ดีอะนะคะ ก็คือ
เขาเป็นคนทำอาหาร
อร่อยทานทำอะไรทุกอย่างอร่อยหมดเลย
อร่อยหมดค่ะ
นะคะ แต่ว่าแล้วแต่อารมณ์ความฝันของเขาก็อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยห้าม
ลง
แล้วก็พร้อมที่สนับสนุนในทุกๆเรื่อง ดูเหมือนเป็นคนแรงๆ แต่ลึกๆไม่ได้เป็นแบบนั้น ถ้าเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ย จะรักสัตว์เลี้ยงมาก
พวกผู้ใหญ่เนี่ยที่น้องยายเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้น้องพิมพ์เนี่ยเรียนหมอเขาบอกเขาไม่เอาทำคลอดให้อย่างดีเลยนั่งเฝ้าตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีสี่ตีห้าจิตใจเขาเวลาที่จะทำอะไรแล้วมุ่งมั่นมากเขาเป็นคนอย่างนั้น
คือพิมรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะเราต้องคาดหวังในตัวเองว่าทำให้ตรงเนี้ยมันดีที่สุด ฝากทุกคนที่เชียร์ให้กำลังใจติดตามพิมในทุกๆด้านเลยนะคะ เวลาถ้าพิมทำอะไรผิดขึ้นมาหรือว่าทำอะไรที่มันแบบ เราต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนอะสามารถบอกได้เลยนะคะ พิมพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าเราเป็นคนยังไงต้องให้คนอื่นช่วยมองเราว่าเราควรที่จะแก้ไขตรงไหนค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะแบบ แก้ไขในทุกอย่างที่ทุกคนบอกค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบให้กำลังใจติดตามแล้วแบบคอย support ดีๆค่ะ